มันมีหลายพันธุ์
ครับ สวัสดีครับ
เรา
น้าชัยมาให้ชมผลไม้อีกแล้วนะฮะ นี่ตระกูลของผลไม้เนาะ
ครับผม
ผลไม้นะฮะ สายพันธุ์นี้นะฮะก็ถือว่าเป็นวาคาโดชื่อสายพันธุ์
พริกคันตั้ง
พริกกระตั้ง โอ้พริกกระตั้งแล้วก็ต้นนู้นล่ะ
พื้นเมืองครับ
ต้นนู้นพันธุ์พื้นเมืองนะฮะต้นนู้น แฮก
แฮท
แฮก
แล้วไอ้ตรงน้องแล้วก็ไอ้ เป็นบุ๊ก
บัคคาเนีย
บูตเกอร์
บุ๊กเจ็ด
บูเจ็ด
มันมีวุฒิกับ
แต่ทุกอย่างก็ชื่อคำว่าวาคาโดนะฮะมีเนื้อ นิ่มๆคล้ายฟักทองหรือคล้าย มะละกอ นะฮะฝ่าจะออกนี่ได้ก็ใช้เวลาเท่าไหร่ฮะลูกเท่านี้
โอ้นี่นายอยู่ครับ
หลายเดือนเนาะ ประมาณ2 เดือนได้ยัง
เดือนตุลาครับ
ตุลา ตุลา ตุลาปีที่แล้วนะ
แล้วตะคืนนี่เนี่ย
โอ้หลายเดือนนี่นะ กว่าจะได้กินนี่ปีหนเดียว โอ้ปีละหนเดียว ปีละครั้งนะฮะวาคาโด นี่วาคาโด วาคาโดมีวิตามินอะไรบ้างวิตามิน B นะฮะ วิตามิน C แล้วก็ ต้านมูลอิสระนะฮะเกี่ยวกับพวก <coughs> ระบบเลือดนะฮะ ระบบเลือดนะฮะ การไหลเวียนของโลหิตนะฮะ แล้วก็ต้านมูลอิสระนะฮะระบบขับถ่ายได้ดีมากนะฮะคนอายุประมาณ40หรือ50ขึ้นเนี่ยทานวันละลูกได้ดีมากนะฮะ ถ่ายคล่องเลยนะฮะวิตามิน B วิตามิน C สร้าง เม็ดเลือดขาวนะฮะแล้วก็เม็ดเลือดแดง นะฮะเป็น วาคาโดสายพันธุ์ที่ปลูกทางภาคเหนือ นะลูกติดดินเลย เห็นไหมฮะลูกติดดินเลยฮะ น้องน้อง มาถือนี่ให้น้าชัยหน่อย <coughs> ต้นหนึ่งนี่ได้กี่โลได้นี่ อีกประมาณ3 เดือนได้กินไหม3 เดือน
ยังครับ
3 เดือนก็ยัง
4 เดือนแล้วล่ะ
อีก4 เดือนนะนับจากนี้ไปนะ
ครับ
โอ้โห
เดือนตุลา
นะฮะ จะกินวาคาโดได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ เห็นไหมฮะตุ้งติ่งตุ้งติ่งอันนี้มันจะหลุดไหม
ไม่หลุดครับ
ไม่หลุดแล้ว
พันธุ์นี้ขั้วแน่น
โอ้โหนี่กินดิบๆได้ไหม
ก็ได้
ก็ได้ถ้าชอบ
ไม่มีใครห้ามนะฮะ
ครับ
วาคาโดนะฮะก็ถือว่าเป็นผลไม้นะฮะวันนี้น้าชัยนำมาให้เพื่อนๆได้ชมนะฮะน้าชัยมาถึงต้นก็อยากให้ ทุกท่านได้ชมเหมือนกันนะฮะ ไม่มีใครรักใครนะฮะในนี้ ดกมาก นะก็ถ้าขายก็มีหลายราคานะหลายตามสายพันธุ์ก็น่าจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ20ถึง50นะหรือ100
พันนี้เป็น อะไร60 70กว่า
ประมาณ60-70นะพันนี้เนาะ
นี่ถ้ามันคัดเป็นแพ็กเกจ
มันคัดเกรดครับ
ฮะ
คัดเกรด
พี่มาอยู่ตรงนี้นี่ มาอยู่ตรงนี้หน่อย
คัดเกรดคัดเกรด
มาเข้ากล้องหน่อย มาสาธิต
ครับผม
เล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆในช่อง
ราคา
YouTube ได้ดูกันบ้างฮะ ถ้าคนอยู่กรุงเทพอยู่จังหวัดอื่นๆไม่มีวาคาโดใช่ไหม
ไม่มีครับ
ก็จะได้เห็นแล้วนะฮะ ไอ้นี่ถ้าเกิดเราไปต้มจุ่มพริกได้ไหม
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
ได้
ไม่มีใครห้าม แล้วก็ไม่มีใครติดไม่มีใครจับติดคุกด้วย
สบายมาก โอ้โห กินตรงไหนก็ได้นะฮะ นี่
กินได้หมดกินแม้กระทั่งต้น
ตรงนี้ทำเป็นฟืน
<laughs>
ยาวแย่กันนะฮะยาวแย่กันนะฮะอยากให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศนะฮะความเป็นกันเองนะที่นี่น่ารักมากนะฮะ พี่น้องชาวเหนือเนี่ยน่ารักทุกคนนะฮะถ้าเป็นสาวๆได้สวยสีชมพูเลยฮะเพราะบรรยากาศมันเย็นใช่ไหม มาดูเท่าสาวสาวๆสวยไหม สวยไหม
โอ้
สวยไหม
มันต้องสวยอยู่แล้ว
ถ้าไม่สวยมาเป็นเมียเราไม่ได้นะ
ไม่สวยก็ไม่เอาเหมือนกัน
<laughs> เนี่ยเห็นไหมก็มาชมกันนะฮะเพื่อนๆนะฮะก็อย่าลืม เดี๋ยวอีกประมาณ4 เดือนใช่ไหม
ประมาณนะครับ
ลูกขนาดไหนนับอีก4 เดือนจะได้กินนะ แล้ว
ลูกหนึ่ง เกือบลงนะครับ
เหรอ
มันจะใหญ่ขึ้นนี่ครับ
ครับผม
อ๋อประมาณเกือบโลเลยเหรอ
อันนี้ยังไม่แก่เลยครับ
โอ้ย3 ลูกโลไม่ใช่เหรอ
สองลูกลงก็มี
2 ลูกโล
สามส่วนมากสามลูกลงครับ
อ๋อ2 ลูกโล
มีหลายพันครับ
โอ้2 ลูกโลนะฮะโลเกือบ100เลยอ่ะนี่สายพันธุ์นี้นะ
ครับผม
60-70นะฮะถ้าเป็นแฮกเท่าไหร่อ่ะ
แค่นี้ 4-5 ลูกโล
เนื้อเป็นร้อยครับ
4-5 ลูกโลแฮกกับสายพันธุ์นี้ใครจะแพงกว่ากัน
แค่จะแพงกว่า
แค่แพงกว่า
แฮกแพงกว่านะฮะแต่ว่ามันมีรสชาติที่มันลูกเล็กเนาะ
ครับ ครับ
มีคนที่
เนื้อเหนียว
พันนี้ก็มันครับพันนี้
คนอายุประมาณ40ขึ้นนะฮะ60-70เนี่ยทาน เหมือนมะละกอได้ยิ่งดีเลยนะต้านมูลอิสระแล้วก็เกี่ยว